ถูกรางวัลที่หนึ่งจะพากันรวย นางเอกดังอย่างอึ้ง พิสูจน์บ้านผู้จัด ชุดาภา จู่ๆเห็ดมือผีโผล่ขึ้นมาวันถ่ายรายการเหม็นเหมือนศพเน่า แห่ส่องเลขบ้านร้างสู่บ้านหรู เปิดบ้านเพิ่งเข้ามาอยู่ได้สามเดือน ของผู้จัด ชุ ชุดาภา ซึ่งละคร หมอหลวงกำลังฮอตฮิตมากๆอยู่ตอนนี้ โดยรายการตีท้ายครัว ของ ดุ๊ก ภานุเดชไปถ่ายทำรายการ เผยโมเมนต์ นางเอก คิมเบอร์ลี่ เห็นกลิ่นเห็ดมือผีถึงกับลั่นเหมือนกลิ่นหมาเน่า ขณะเข้าไปดูเห็ดมือผีงอกขึ้นมาในบ้าน ชุดาภา วันถ่ายรายการตีท้ายครัว เจ้าของบ้านเผยก่อนหน้านี้ไม่เคยมี ดุ๊กลั่นเรตติ้งจะกระฉูดตัง ถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมจูงมือคิมเบอร์ลี่บอกจะรวยด้วยกัน ไปส่องเลขที่บ้าน พร้อมทั้งบอกว่าเลขที่บ้าน สามสิบห้าทับหนึ่งร้อยสอง ทำเอาสาวคิมรีบถ่ายเลขที่บ้านไว้เลยรุมกันไปพิสูจน์เห็ดมือผี วิลลี่ แม็กอินทอช หนึ่งในพิธีกร ก็ขอเข้าไปพิสูจน์ใกล้ๆบอกเลยว่าเหม็นเหมือนศพเน่า พร้อมวิเคราะห์เห็ดมือผีจะขึ้นมาเอง ขึ้นมาสามกอ มีสามแล้ว เลขหน้าบ้าน สามสิบห้า เป็น สามร้อยสามสิบห้า โดยบ้านหลังดังกล่าว ก้อง ปิยะ เพื่อนสนิท ชุดาภา เมาติดตลกว่า บ้านนี้ก่อนจะซื้อเป็นบ้านร้าง ตอนดึกคุณชูไม่ได้เดินคนเดียว อยู่กันเต็มบ้านเลย ซื้อบ้านแถมสัมภเวสี โดย ดุ๊ก ภานุเดช มาช่วยรีโนเวทออกมาสวยเรียบหรูมากๆเลย